ตอนนี้ผมกำลัง พบปัญหาที่ช็อกมาก ช็อกมากจริงๆ พอเวลาผมเล่น aim blox นะ ทุกคนอะ ชอบเลือก Owned Gun กับ space sniper ตลอดเลย ผมก็ไม่รู้ทำไมอะ ผมตกใจมากนะฮะ คือแบบ ชอบเลือกกันมากอะคือผมไม่รู้ทำไมอะ แต่น่าจะตัดฉากไปตอนที่องนั้นไปที่ arena ละ โอ้โห เรียบร้อย เนี่ย space sniper เนี่ยผมเกลียดมากๆอ่ะ มันเป็น เนี่ยมันเล็งยากมากเดี๋ยวผมให้ดูนะ เล็งยากมากคุณผู้ชม เล็งยากมาก แล้วผมแทบไม่เจอศัตรูเลย Show yourself please. Show yourself for the little competitive. เนี่ยมันยิงยากมาก ไอ้ sniper อะทั้ง sniper ไม่แย่พอแล้วนะ ยิงยากอีก ยังยิงยากอีก ยังยิงยากอีก พอเสร็จแล้วผมก็เจอพวกเฮียโอที่โคตร cringe อีก ไอ หนึ่งเลยคือมันยิงช้าเนี่ยยิงช้ามาก พอยิงทีนึงต้อง reload อะ ต้อง reload ประมาณ1วิอะ เนี่ยโคตรยิงยาก เนี่ยโคตรยิงยากเอาเกียรติ space sniper ทำไมชอบเลือกกันอยู่วะ โอ้โห คือแบบ sniper มันยิงแรงใช่ไหมล่ะ แต่มันยิงช้า ฮึบ ยิงไม่โดน แล้วทำไมพวกมันยิงโดนกันวะ เดี๋ยว มีปุ่มใหม่ได้วยเหรอ มีปุ่มเมนูด้วย ฮึบ เนี่ยผมอยากเล่นแบบผมอยากให้ aim blox remove own ไม่ใช่ดิ ผมอยากให้ aim blox remove space sniper มาก เพราะว่าแบบ เล็งยากโคตรอ่ะ แทบไม่โดนเลยแทบไม่โดนเลยแทบไม่โดนสักนัดเลย ไม่โดนเลย mission วันเนี้ยอยากให้ Oh my god อยากให้มัน Oh my god ทุกคนได้ปืน sniper ที่ไปยิงรัวกันเนี่ยผมได้ปืน snipe ผมต้องยิง พวกเป็ดพวกนี้ถึงจะได้ปืน erotic คือแผนของอะอยากฆ่านี่ให้ได้ ขอร้องจบตานี้ให้ได้เถอะขอร้องละจบตานี้ให้ได้ และ Shadow Boat โคตรน่ารำคาญเลย มันกระโดดแล้วก็โดนสกบเหมือนตัวเองเท่ตลอด ถึงแม้กระโดดมันไม่ได้ช่วยเลย กระโดดแล้วก็หมุนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันก็เหมือนกระโดดธรรมดา พอกระโดดแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยมันมองแทบไม่เห็นอะ นี่ จบทางนี้เธอขอร้อง Please don't be owned gun or space sniper. Please don't be owned gun or space sniper. แก อย่า อองขอร้องอย่า คุณผู้ชม เลิกเล่นเกมนี้ละ อองเลิกเล่นเกมนี้ละ เลิกเล่นเกมนี้ละ